มันอยู่สองตัวแน่ๆเลยอ้ายทางซ้าย มาแล้วบักหนึ่งมาแล้วบักหนึ่ง เจาะเจาะ โอ้ย
เบิร์ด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 
เว้ยเวอร์เกินอ้ายโคตรตึงเลยว่ะ
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องบิลลี่นะครับเนาะ วันนี้วันที่สิบสี่นะครับ วันรี rank ของ Free Fire rank ใหญ่นะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้นะ ของผมจาก Master สองดาวเหลืออยู่ Diamond หนึ่งนะ ของใครอยู่ rank ไหนเหลือวันรี rank เหลืออยู่ประมาณ rank ไหนคอมเมนต์บอกผมได้นะ คอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะ ของผมเหลืออยู่ Diamond หนึ่งนะ ก็ ประมาณนี้ครับผม ตัวละครก็ แบบ เดิมๆครับ จัสตินบีเบอร์ แล้วก็ฮายาโตะ แล้วก็เคลลี่ แล้วก็หมอคงนะ ก็มีประมาณนี้ครับผม ก็สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ วันนี้ก็น่าจะวัยรุ่นนอนดึกนะครับ ดันแรงกันยาวๆนะครับ ของผมน่าจะดันไปเรื่อยๆเนาะ ก็ไม่รีบครับ เกมนี้เป็นเกมแรกของซีซั่น สามสิบสาม หรือฤดูกาล สามสิบสาม แล้วก็ ผมจะสุ่มทีมกันเลยนะครับ โอเค เรามาสุ่มทีมกันเลยเนาะ เราเล่นอะไรนี่ก็
เว้ยหมู่ come on come on เกาะกลุ่มไว้
อะไรคือคัมมอน มัน
ตามมาตามมา
มันอย่างคือคัมมอน เนี่ยมีมีตัวไอ้เก็บ airdrop นั่น
เฮ้ยทางใดน้อ เซ็กเซ็กเซ็กมีคนมาวะ
กระสุนสไนมีนะ
เฮ้ย
ไอวอลสิบสี่ลูก
ต้องไปเช็คแล้ว
มามาเจอคนแล้วเจอคนแล้ว
อู้บ่เห็นเว้ยคนเลยนำมื้อนี้
มามาพอคนแล้วพอคนแล้วสิพาไปยิงคน
ไส
ทีนี้ไปยิงเขาเขายิงเจ้าของวะ
ว่าสิเล่นสไนคู่อยู่สิหัดเล่น ครับเออ
มีตัวเก็บ airdrop ขวามือเห็นไหม
ไปเห็นแล้วอ้าย แหมตั้งกันยิงบ่ได้เลย
ไปไปยาวเขาเห็นมันอยู่ไหนบ้าง
ยิงมาแล้วอ้ายมันยิงมาแล้ว เดี๋ยวผมยิงตอดเดี๋ยวผมยิงตอดให้
มา ดันดันดันพอคนแล้วเด้อดันเลย
เดี๋ยวผมในเกี่ยวให้เอ้ยเดี๋ยวผมอยู่ตรงไกลตรงนี้แหละตรงนี้แหละ โอ้ยโอ้ยยิงถือรถยิงถือรถ
เจ็บเจ็บ เข่าเลยเฮาเข่าเลย
เอาเลยอ้ายเอาเลยอ้ายเอาเลย เว้ยเว้ยอ้ายอ้าย ตาย โอ้อ้ายเอ้ย ผมลาคิวเขาเจ้าไปหมดเออลาคิวอ้าย
ไปตรงนั้น
เนี่ย
ไปเก็บของเก็บของเก็บยา
ของต้องหลาย
มาแลนแลนต่อเฮา
โอ้ผมได้ซิปตั้งบักหลายแหม ซิปแนวอาปืนแหม แหมตั้งบักหลาย กระสุนซองมันโคตรหน่อย เว้ยอ้ายเอาเอาแนวโดดนิดหน่อยบ่
ไอ้มีอยู่ไอ้มีอยู่
โอเค
มามาน้ำมาสิไปเห็นคนแล้วนี่เห็นคนแล้ว
โอเคโอเค กำลังตามไป
ไปใช้เบิร์ดคุณเนี่ย มีโตซุบวงมีโตซุบวงเห็นบอล
อุ้ยเจอแล้ว
มามาที่มองดีดมองดีด
เจอแล้ว มาเป็นสี่เลยอ้ายบ่ไหวบ่ไหว อ้ายอ้ายอ้ายหลังหลัง อุ้ยอ้ายเขาชอบสิไหววะนี่ มันมาสี่คนเลยข้างหลัง โอ้ยโอ้ยแม่งออก เย็ด อ้ายระวังบักผู้ชายมาเด้ออ้าย
ไปตรงนั้น
ฟังแม่งบ่มีเลยว่ะ แม่ง
อีกตัวนึงอีกตัวนึงไปใส่
หลังบ้านหลังบ้านน้อยหลังบ้านน้อยอ้ายข้างหน้าเขาเลย ข้างหน้าเขาเลย ไปวะ มาตัวหนึ่ง อ้ายบ้าวงดีแพงละ
ไปตรงนั้น
ฟังมันเลย
แล้วมันดีดนี้แล้วมันดีดนี้แล้ว
ถอยดีว่ะ
ผู้ใดมีสอมเกาะไอ้
ในบ้านไอ้
มีโตมีโต
เฮ้ยไอ้เปิดจุดแล้วเปิดจุดแล้ว มันพันยาแสดงว่ามันเลือดน้อย
Double kill.
หลังยิงหลังยิง
หลัง
หลังหลังมีหลังมี แลนแล้วมันแลนแล้วตัวนึงเห็นบ่ล่ะ มามามา
ผมว่าผมต้องเล่นสไนคู่แล้วบ่เล่นซ่องแล้วซ่องเล่นยาก
แล้วมันไปใช้แล้วพุ่นนะ
เอ้ยอุ้ย แบตรถเมื่อกี้แม่งแลก เนี่ย ตายแล้วกระตุก
จอจอไอ้ว่าซอยเนี่ยนะ
มาแล้วไอ้มาแล้วไอ้แลกแลก
มันแลนแล้วมันแลนผลมันแลนเป็นบ้านบ้านสองสั้นบ้านสองสั้น ดาวดาวดาว
Triple kill.
ไอ้คือเล่นตึงเถอะว่า
บ่ตึงดอก
เอ๊ะไป
มีสอมเกาะบ่มีสอมเกาะไหมอ้ายในสอมเกาะ
ตอบก็ว่าไอ้โอ้ยไอ้คนคนคน
ดาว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 
เฮ้ย ตึงโพด ผมบ่มีสมกอบ่ไอ้ เอากอผมไปบ่
บ่บ่บ่นอกใส่เลยนอกใส่เลย
เฮ้ยยัง
Quadra kill.
เอาเอาจากแปดคิวกับพ่อละเกมเนี้ย
เฮ้ยแปดคิว เวอร์เวอร์ แม้ผมยังบ่ฮอดสองคิวเลย
วงอยู่น้ำเฮาวงอยู่น้ำเฮา
เฮ้ยไอ้
ดักวงเลยเฮาดักวงเลยวงอยู่น้ำเฮาดอก
เจอแล้วเจอแล้วอ้ายทั้งนาทั้งนา
อยู่ใสอยู่ใส
ต้นไม้อ้ายมึงต้นไม้มึงต้นไม้ เก็บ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  เฮ้ยมาเป็นตีเลยว่ะ แล้วผมยิงตอด
หลายเด้อหลายเด้อ
เฮ้ยเหลือปากเว้ยจิ๊บจิ๊บ
สูบได้บ่สูบเจ้าของได้บ่
ได้สุดได้อ้าย แต่ก็แตกว่ะอ้าย เนี่ยมันยิงหยังมาวะ
ไหวบ่ไหวบ่เฮา
เอออ้ายเก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง เอ้ยหมูบวกหมูบวกว่ะ
ตรงเต็นท์ตรงเต็นท์มันวิ่งมาแล้วเต็นท์เต็นท์
เก็บหนึ่งเก็บหนึ่งเก็บหนึ่งมองบ้านบ้านบ้านไหนวะ บ้านทางซ้ายอ้าย มองชุดมองปักเสียกีฬาสีฟ้าฟ้า อย่าแมงมาเบิดทุกทางเลย
จอยจอยไอ้จอยวะ เจ็บเจ็บเจ็บ
อุ้ยอ้ายเจอแล้วเจอแล้ว ทางซ้ายละอ้าย มันอยู่สองตัวแน่ๆเลยอ้ายทางซ้าย มาแล้วบักหนึ่งมาแล้วบักหนึ่ง จ๋อจ๋อ อุ้ย
เบิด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 
Unstoppable.
เว้ยเวอร์เกินอ้ายโคตรตึงเลยว่ะ
เก็บของเก็บของเลยเนาะมีตัว
ได้อ้ายได้ หยังเกาะบ่มีเลย
มีตัวมีตัวมีตัวหลังหลังหลัง
เจอแล้วอ้ายเจอแล้วอ้าย
มันอยู่ใส่
นั่นน่ะอ้ายมอง มองเจียวเจียวอ่ะอ้ายทั้งหน้าเฮา เก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง
ดันเลยดันเลย
เอ้อ้ายเอ้อ้าย
ดาวดาวดาว ดันดัน
เป็นโก ดันดัน กดดันไม่เป็นเลือดเลย ระเบิดไป
เบิดเบิดเบิด
เฮ้ย โอ้ ตึงว่ะ
เกือบบ่รอดเกือบบ่รอด
แหม กูอายได้เจ็ดคิวแวกเวอร์เกิน
โอ้ยบวกแปดสิบสาม
อู้